ผมโซโล่ ไม่เหมือนกันทุกวันทุกครั้งที่เล่นไม่ว่าจะเพลงไหนก็แล้วแต่ถ้าเล่นคนเดียวนะครับหรือว่าถ้าเล่นกับลูก ก็ถ้าวันไหนถ้าร้องเพลงเหนื่อยก็จะโซโล่ขอโซโล่สัก5นาที ทุกวันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเรา มีสเกลแล้วก็มีทำนองอยู่ในหัวนะครับเนี่ยให้ผมเล่นอีกรอบหนึ่งผมก็โซโล่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรามี พื้นฐานจำตัวโน้ตได้ในนี้ กับ บล็อกที่เรา ซ้อมทุกวันนะครับนี่แค่บล็อกที่1นะครับบล็อกที่2ก็จะ ใช้นิ้วยากขึ้นไปอีกนิดนึงอันนี้ยกตัวอย่างบล็อกที่2แล้วกันนะครับ บล็อกที่2จะง่ายนิดนึงเพราะว่าเราแข็งแรงกับบล็อกที่1ละ แล้วมันอยู่ฟอร์มเดิมกันด้วยนะครับมาเป็นคู่นี่เริ่มไหลมาแล้วนะครับพอบล็อกต่อไปเราก็จะอยู่ตรงนี้ละ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ดีไหมครับ จะได้ตัดคลิปง่ายๆหน่อย คลิปที่ผ่านมาลองย้อนไปดูนะครับผม ประมาณ52นาทีผมตัดไปเป็น4คลิป ซึ่งอันนั้นก็เป็นบล็อกที่ ไอ octave ที่2เนี่ยมันไม่ใช่นะครับผมอะแดปเตอร์มาเองนะครับ octave จริงๆแล้วมันจะอยู่ กลางแขนเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ G นะครับ นี่ C มันจะกลางเยอะพอพี่ๆมาเล่นครั้งแรกก็จะ ลำบากนิ้วตัวเองหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนไปเป็น เอาใหม่ ตกใจหัวใจ นี่ โดเรมีฟาโซลาทีโดโดเรมีฟาโซ คลิปที่ผ่านมานะครับที่4คลิปนี้คือสอน octave นี้นะครับแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะวนมา octave นี้อีกรอบนึง แต่ใช้ตรงนี้เหมือนเมื่อกี้เลยปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด นี่สำหรับคนที่ใจร้อนอยากโซโล่ตรงนี้นะครับอันแรกเลยให้มาตรงนี้เลย เนี่ยกลับมา G ของเราก่อนที่เราจะลากันไป เดี๋ยวจะลืมนะครับบล็อกที่1เลยนะครับในสเกล G Major Scale นะครับ เริ่มจาก บาร์ที่3สายที่6นะครับ1 2 บาร์5นะครับนิ้วก้อย นิ้วชี้ลงมาเป็นสายที่5โดเรมีฟานี่ติดกัน นิ้วกลางจากอยู่ข้างบนก็ลงมาสาย5ด้วย นิ้วก้อยอยู่ที่เดิม1 2 3 4 5 6นิ้วชี้ลงมาสาย4ละ นี่เริ่มเปลี่ยนนิ้วกลางไม่ใช้ใช้นิ้วนางครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ถือเป็นตัวที่1นะครับ1 2นิ้วชี้ลงมาสาย3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8พอคล่องแล้วไหลลงคล่องไหลขึ้นบ้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ซ้อมกับเมทรอนอมนะครับ ผมจะลองเอาความเร็วสัก เมื่อกี้80นะครับ90เอา100นะกันนะครับ100นี่จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับสำหรับ ไม่แม่นแล้วก็ รนนะครับรนพอเราเร็วเร็วเกินตัวเองไง ทำอย่างนี้ชินให้มันชินนะครับชินกับจังหวะ เริ่มจาก60ก่อนนะครับ metronome มีให้โหลดฟรี หลายเจ้ามากเลยนะครับ คือไม่น่าจะเก็บตังค์นะครับ นอกจากมีโปร แต่ที่ผมโหลดมานี่ Tempo Metronome Beats แล้วก็อีก2อันนี้ผมเอาไปเขียนโน้ตอะไรสักอย่างนี้นะครับรูปแบบเครื่องนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมโหลดมา2อัน2แอป ส่วนอันนี้มันนอกเหนือจากนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้ iPhone ในการ ไลฟ์นะครับผมก็จะโหลดอีกแอปหนึ่งที่มันเหมาะกับ iPhone นะครับ แต่ beat เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ ต่างแค่หน้าตาและวิธีใช้นะครับ และข้างในมันก็จะเป็น มันให้เราเปลี่ยนจังหวะได้ เป็นจังหวะได้แล้วก็เปลี่ยนค่าตัวโน้ตได้นี่ เมื่อกี้ผมใช้ตัวดำนะครับลองต้องใช้ตัวดำก่อนนะครับงั้นเราจะงง แล้วก็ใช้จังหวะ 44 นะครับ 44 ในการซ้อมก่อน เดี๋ยวลองเข้าไปอีกตัวหนึ่ง นะอีกตัวหนึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ผมเล่นเพลงอะไรไม่รู้ ความเร็ว 72 นะครับ จังหวะ 44 เหมือนกันนะครับ นี่ฟังเสียงอีกตัวหนึ่ง เป็นเสียงเหมือนไม้กลองคอสเนนะครับเดี๋ยวผมลองใช้แอปนี้นะครับความเร็ว100เหมือนกันนะครับ นี่เบากว่าเมื่อกี้ โอเค ถ้าใครยังไม่มีก็ลองโหลดมาใช้ได้นะครับ Metronome นะครับ มีให้โหลดเยอะแยะเลยนะครับเอามาซ้อมกับการฝึกไล่สเกลของเราแม้แต่การ exercise นิ้ว ก็ใช้ได้นะครับ แต่ exercise นิ้วเราไม่ได้เน้น เสียงของมันเราเน้นการบริหารนิ้ว ฉะนั้น ใครที่เปรี้ยวนะครับลอง120ก็ได้อย่างเงี้ย แต่ของผมใช้2นิ้วอย่างนี้นะครับ เอ้ย